ด้อยค่าอาชีพทหารว่าสิ้นไร้ไม้ตอกถึงมาเป็นราชการทหาร สมัครอาสา สมัครพลทหารบ้างแหละ เรียนน้อยบ้างแหละ โง่บ้างแหละ ครับ เป็นสิ่งที่ฟังแล้วมันน่าหดหู่นะ อ่ะ ยอมรับ อาชีพทหารครับ เป็นอาชีพที่เหนื่อย เหนื่อยมาก แล้วเราก็ต้องอดทนทุกอย่าง แม้แต่กระทั่งคำดูถูกของคุณ อาชีพนี้เป็นอาชีพที่ชายชาติทหาร ทุกคนได้เลือกลงมาแล้ว ผ่านความอดทนอดกลั้น กว่าจะมานั่งใส่เครื่องแบบนี้ได้ ธงชาติที่ติดอยู่ไหล่เนี่ย มันคือความภาคภูมิใจของพวกผม พวกผมรู้ว่าพวกผมทำเพื่ออะไร ทำเพื่อใคร และทำไม พวกผมไม่ได้สิ้นไร้ไม้ตอก แต่พวกผมตั้งใจเพื่อจะมาทำ และมีความมุ่งมั่นที่จะปกป้องชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ด้วยชีวิต มันอยู่ที่ใจ